นี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกเศษส่วน วันนี้มาสอนหลานสองคนนะครับ ในเรื่องของการบวกเศษส่วน กรณีที่ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับ เหมือนที่เราเคยเรียนไปตัวเศษคือตัวที่อยู่ข้างบน ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ข้างล่าง ถ้าตัวส่วนก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างมันเท่ากันแล้ว เราจะเอาเฉพาะตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ข้างบนบวกกันนะครับอ่าทีนี้ไม่ว่าจะเป็นการบวกกันลบเหมือนกันนะครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้เอาตัวเศษไปบวกหรือไปลบกัน แต่วันนี้เอาแค่การบวกก่อนนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งมาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่งตัวส่วนคือเลขอะไร
สอง
เลขสองตัวส่วนเท่ากันหรือยัง
สอง
เท่ากันแล้ว
พอแล้ว
เท่ากันแล้วนะครับ เท่ากันแล้ว ดังนั้นเราเอาตัวส่วนมาเขียนตัวเดียว เอาเฉพาะตัวเศษบวกกันก็คือตัวที่อยู่ข้างบนหนึ่งบวกหนึ่งได้
สอง
สอง
ได้เศษอะไรส่วนอะไร
เศษสองส่วนสอง
เศษสองส่วนสอง
เศษสองส่วนสองจำไว้เลยว่าเศษสองส่วนสองเออถ้าตัวเศษและตัวส่วนเท่ากัน
เท่ากับหนึ่ง
หรือคำตอบเราจะได้เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือสองคูณอะไรได้สอง สองคูณหนึ่งได้สองก็ได้เท่ากับหนึ่งนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองข้อที่สองตัวส่วนเท่ากันยัง
เท่ากันแล้ว
เท่ากันแล้ว
ตัวส่วนเลขอะไร
สาม
สาม
อ่าเราก็เขียนเลขสามตัวเดียว เอาเฉพาะตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ข้างบนไปบวกกัน ตัวเศษคือเลขอะไรก็เลขอะไร
สองกับหนึ่ง
สองกับหนึ่ง
สองกับหนึ่งเอาสองบวกหนึ่งได้
สาม
สาม
อ่า
เท่ากับหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันบนและล่างเท่ากันผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับหนึ่งเสมอ ต่อไปข้อที่สามตัวส่วนเลขอะไร
สี่
สี่
อ่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วก็เขียนเลขสี่ตัวเดียว เอาเฉพาะตัวเศษไปบวกกัน ตัวเศษเอาสองบวกกับสอง
สอง
สอง
ได้เท่าไหร่
สี่
สี่
อ่า
เท่ากับหนึ่ง
เออตัวเศษและตัวส่วนมันเท่ากัน ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับหนึ่งเสมอ ต่อไปข้อที่สี่เอามาดูข้อที่สี่บ้าง ตัวส่วนเลขอะไร
ห้า
ห้า
อ่าตัวส่วนเลขห้าตัวส่วนเท่ากันแล้วเขียนเลขห้าตัวเดียว ทีนี้เอาตัวเศษมาบวกกันสองบวกห้า
ได้เจ็ด
ได้เจ็ด
อ่าได้เจ็ดนี่ได้เจ็ดอันนี้
เท่ากับหนึ่ง
ได้เจ็ดแม้แต่เท่ากับหนึ่งได้ไงตัวเศษและตัวส่วนมันเท่ากันไหม ไม่เออมันไม่เท่ากัน
ไม่
ตัวเศษและตัวส่วนไม่เท่ากัน มันจะไม่เท่ากับหนึ่งมันจะเป็นเศษเกิน เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้ต่อไปว่าเศษเกิน เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนค่าต่อไปได้ยังไงอ่าต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้าตัวส่วนเท่ากันยัง
เท่ากันแล้ว
เท่ากันแล้ว
ตัวส่วนคือเลข
หก
หกอ่า เอาตัวเศษบวกกันที่นี่ เลขหนึ่งก็เลข
สี่
สาม
เลขหนึ่งกับเลขสามบวกกันได้เท่าไหร่
สี่
สี่เห็นไหมนะครับอ่ะต่อไปข้อที่หกตัวส่วนเท่ากันยัง
เท่ากัน
เท่ากัน
คือ
แล้ว
แล้ว
เลข
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเอาหนึ่งบวกสองได้
สาม
สาม
สามต่อไปตัวส่วนเลข
แปด
แปด
แปดสองบวกห้า
ได้เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเห็นไหมตอบเศษเจ็ดส่วนแปดต่อไปข้อที่แปดตัวส่วนเลข
แปด
แปดตัวส่วนเท่ากันแล้วไม่ต้องเอาไปบวกลบกันนะเขียนเลขแปดตัวเดียว ทีนี้เอาหกบวกสองหกบวกสองได้เท่าไหร่ หกบวกสองแปดก็เป็นเศษแปดส่วนแปดตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันไหม
แปด เท่า
เท่ากันถ้าตัวบนและตัวล่างเท่ากันผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่งเสมอจำไว้นะครับอ่าต่อไปคือเลขเก้าข้อที่เก้าตัวส่วนเป็นเลขอะไร
เก้า
เลขเก้าตัวส่วนเป็นเลขเก้าตัวเศษสี่บวกสองได้เท่าไหร่
หก
อ่าสี่บวกสองได้หกตอบเศษหกส่วนเก้าเดี๋ยวการตัดให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำเดี๋ยวอาจจะสอนอีกรอบหนึ่งอ่าทีนี้ข้อที่สิบข้อสุดท้ายของวันนี้ ตัวส่วนคือเลขอะไร
สิบ
ตัวส่วนเท่ากันยัง
เท่ากันแล้ว
เท่ากันแล้วเอามาเขียนไว้ตัวเดียว ทีนี้เอาตัวเศษบวกกันห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่
เก้า
ห้าบวกสี่ได้เก้าตอบเศษเก้าส่วนสิบโอเค จบในเรื่องของการบวกเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้เอาเฉพาะตัวเศษบวกกัน
บ๊ายบาย
นะครับ